ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอ่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชอบถวายแต่น้ำแดง ไม่รู้ใครเป็นคนริเริ่มวะ หวานจะตายห่าเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว
หมอได้ยินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือด
มันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับ มันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อยหมอก็รู้
ดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วปอดก็น่าเป็นห่วงค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ เลิกค่ะพวกบุหรงบุหรี่
โอ้ยหมอผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยครับ ไอ้สัตว์มึงจะบ้าไงจุดธูปร้อยแปดดอกอะ ทั่วโลกกำลังลดคาร์บอนจากการเผาไหม้ มึงดูเนี่ยนางขวักกูจะตายห่าหมดแล้ว เจติก้าเจติก้าทำใจดีๆไว้นะ Medic medic นางกวัก